เอาละครับตอนนี้เราอยู่ในสระว่ายน้ำ700 ปีครับของสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่700 ปีอย่างที่บอกครับว่าวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของกีฬา Fin Swimming และคนที่น่าจะคุยกับเราได้ดีที่สุดก็ต้องเป็นคนที่รู้เรื่องราวนี้ดีที่สุดนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ในระดับจังหวัดเชียงใหม่นะครับต้องภาคเหนือเผลอๆอาจจะระดับประเทศด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับเรื่องของกีฬา Fin Swimming วันนี้ผมอยู่กับครูแดงครับครูบัญชา พงษ์พันธ์ นะครับซึ่งอยู่กับผมตรงนี้แล้วด้วยนะครับสวัสดีครับครูแดงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ครับผม ครูแดงมาในลุคที่ ทุกคนอยากเห็นหน้าค่าตา <laughs> นะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในการที่เราจะคุยกันถึงเรื่องของกีฬา Fin Swimming ครับโฟกัสมันอยู่ตรงนั้นมากกว่า
ครับครับ
อยากถามครูแดงว่า Fin Swimming คือกีฬาอะไรครับครู
ครับ Fin Swimming เนี่ยนะครับมันเป็นการผสมผสานระหว่างการว่ายน้ำกับการดำน้ำอะครับ
ครับ อืม อืม
ซึ่งมีการแข่งขันกันในสระน้ำแล้วก็ในทะเลเปิดนะฮะ
อื
ครับโดยอาศัยอุปกรณ์ได้แก่ใบฟินหรือตีนกบคู่
ม เอาเข้าใจง่ายคือตีนกบคู่แล้วกันที่เรามักจะเห็นพวกนักดำน้ำเขาใส่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ตีนกบคู่ ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็ตีนกบเดี่ยว
อ่าฮะ ตีนกบเดียว
ขนาดใหญ่ฮะ
อ่าฮะ
หรือ monofin นะครับแล้วก็มีท่อหายใจ
ครับผมครับผม อืม
ที่เราเรียกว่า snorkel
ครับ
ครับ แล้วก็หน้ากากดำน้ำครับ
ครับ อืมอืม
ซึ่ง ประเภทของกีฬาในการแข่งขันฟินเนี่ย
ครับ
สมาพันธ์กีฬาดำน้ำโลกหรือ CMAS นะครับ CMAS เนี่ย
อืม ครับ ครับ
เป็นผู้ควบคุมกีฬาประเภทนี้
อืม
นะครับ
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย สมาคมกีฬาว่ายน้ำเนี่ยนำไปแข่ง
ครับ
แล้วก็การกีฬาประเทศไทยเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่ก็เลยให้มีการสอบข้อเท็จจริงก็คือปรากฏว่าเป็นของ CMAS ไม่ใช่ของฟีน่า
อ๋อ
มาปัจจุบันก็เลยกลับมาอยู่ที่ CMAS เหมือนเดิมครับ
อืมอืมคืออย่างนี้นิดนึงบางท่านที่อาจจะไม่ได้อยู่วงการนี้อาจจะไม่เข้าใจ
ครับ
คือหน่วยงานหรือว่าสหพันธ์กีฬาที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของว่ายน้ำเนี่ย เขาเรียกว่าฟีน่าเนาะ
ครับผมใช่ครับ
นะคือสระว่ายน้ำที่เขาวิ่งว่ายประเภทต่างๆเนี่ยนะฮะอันนั้นคือฟีน่า
ครับ ครับผม
ส่วน CMAS เนี่ยเป็นกีฬาทางน้ำ
ใต้น้ำกีฬาใต้น้ำครับผม
ถูกไหมครับที่ออกกีฬาใต้น้ำนะ คือถ้าเป็นกีฬาใต้น้ำเนี่ย CMAS ดูแล
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้น Fin Swimming เนี่ยสังกัดกับ CMAS
ครับ
อ๋อครับ
เป็นหนึ่งในประเภทกีฬาจาก หลายชนิดครับ
อืม
มีส่วนของ
แล้วทีนี้นิดนึงในประเทศไทย สมาคมแห่งประเทศไทยที่ดูแลเนี่ยเป็นไม่ใช่สมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทยถูกไหม
ไม่ใช่ครับเป็น
เป็น
สมาคมกีฬาดำน้ำแห่งประเทศไทย
อ๋อวันนั้น Fin Swimming ในสังกัดนั้นนะฮะเข้าใจตรงกันนิดนึงทีนี้ต่อเลยครับ
ครับผมใช่ฮะใช่ฮะ ครับผม ทีนี้ ซีแมสเนี่ยได้กำหนดประเภทการแข่งขันเนี่ยมีอยู่4ประเภท
ครับ
ก็คือแข่งขันด้วยฟินคู่ฮะ
ครับ
ฟินคู่เนี่ย เขาไม่ได้กำหนดท่านะครับว่าจะแข่งว่ายในท่าใดนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยใช้ท่าฟรีสไตล์ในการแข่งกัน
อืมอืมอืม อืม อืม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 
นะครับ แล้วก็มาประเภทของฟินใหญ่หรือฟินเดี่ยวเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2ท่าก็คือท่าผิวน้ำ
ครับ ครับ ครับ
นิยมใช้ท่าปลาโลมาผิวน้ำ
อืม
แล้วก็ท่าปลาโลมาใต้น้ำเขาเรียกว่า
อืม
apnea
อืมอืม
ครับก็คือ surface ประเภทหนึ่งกับ
ครับ
apnea ประเภทหนึ่ง
อีกประเภทหนึ่ง
นอกสุดท้ายประเภทสุดท้ายนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เป็นประเภทที่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่เคยมีการแข่งขึ้นมาเลย
อืม
ครับแต่เชียงใหม่เนี่ยเป็นคนนำเข้ามา
อ่ะ <laughs> เชียงใหม่เราเนี่ยนะฮะ
ครับผม
เอาละ น่าสนใจ
ก็คือเขาเรียกว่า immersion
Immersion คือ
fin swimming คำว่า immersion เนี่ยแปลว่าการแช่การจม
จมเลยใช่ไหมฮะ
จมก็คือการดำด้วยถังดำน้ำขนาดเล็กครับลูกเท่ามะละกอเนี่ยฮะ
คือคำว่าถังดำน้ำเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องให้คนเข้าใจตรงนี้นิดหนึ่งว่ามันไม่ใช่เหมือนที่เราเห็นเวลานักดำน้ำที่เขาดำกันถูกไหมครับ
ขนาดเล็กกว่าครับ
เล็กกว่านะ
เล็กกว่า
และไม่ต้องอยู่บนหลัง
ถือไปครับจับแล้วก็ถือไป
ถือไป อ่า
ลักษณะนี้ฮะถือถังไว้
อ่าอ่า อันนี้คือ ชนิดกีฬาอันนี้คือประเภทใหม่เลย
ประเภทที่ไม่เคยมีแข่งในประเทศไทยเลยแต่ปีนี้เนี่ยจะถูกนำบรรจุเข้าแข่งขันนะครับที่
และ อ่าอ่าอ่า
Fin Swimming Thailand Fin Swimming ชิงแชมป์ แห่งประเทศไทยครั้งที่5ที่ธรรมศาสตร์ในวันที่
อื ม
18-19
อ่าฮะอ่าฮะ
เดือนธันวาคมเนี่ยครับ
โอเคซึ่งอันนั้นเดี๋ยวเราคงได้คุยกันเพราะว่านั้นเป็นเรื่องของการที่คงต้องถามครูแน่นอนว่า
ใช่ครับใช่
เราเตรียมนักกีฬาไว้สำหรับการแข่งขันรายการนี้ด้วยหรือเปล่าหรือยังไงหรือเปล่านะครับเพราะว่าจะมีชิงแชมป์ประเทศไทยเร็วๆนี้ด้วย
ครับครับ ครับผมใช่ครับ
นะครับอ่ะฉะนั้นนั่นหมายความว่าตอนเนี้ยถ้าพูดถึงนะตามความเข้าใจผมเนี่ย Fin Swimming เนี่ยมีอยู่3แบบ
ต้องสี่
ตีนโทษนะตีนคู่ตีนเดี่ยวแล้วก็ประเภทมีถังเข้าใจบ้านๆอย่างนี้ได้ไหมครับครู
มีอยู่สามแบบใช่ครับได้ครับแบบ
นะแต่เพียงแต่ว่าใน3แบบนั้นก็จะมีลูกย่อยมันอยู่
ครับใช่ฮะใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นก็คือความเข้าใจคร่าวๆซึ่งไม่ต้องตกใจนะฮะเพราะเดี๋ยวคงจะได้เห็นของนะฮะนะครับแต่ตอนนี้เราคุยกันก่อนแล้วกันเพื่อให้เข้าใจภาพรวมกว้างๆของกีฬาชนิดนี้กัน
<laughs> เดี๋ยวได้ดู ครับผม
ว่าเป็นกีฬาที่ เมื่อกี้ครูพูดคือมันไม่ใช่กีฬาว่ายน้ำ
ครับ
มันเป็นกีฬาที่เหมือนดำน้ำก็ด้วย
ครับผม
แต่มีอุปกรณ์ช่วยหรือว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้เพื่อการแข่งขันเพราะทุกคนก็แน่นอนว่ามันมี
ครับ
snorkel ด้วยเหรอ
สน็อกเกิลท่อหายใจใช่
มันมี คือเพื่อนได้หมายความว่ามันไม่ใช่ว่ายน้ำนะคุณเนาะ
ยังเป็นอุปกรณ์ดำน้ำทั้งหมดเลยครับ
แต่เพียงแต่ว่ารูปแบบวิธีการต่างหากนะครับในการที่จะเอามาใช้เพื่อ ปรับในการแข่งขัน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ แต่ที่หลายคนคงอยากรู้คือ แล้วบ้านเราเชียงใหม่เนี่ย ซึ่งเอาตรงๆนะครูเนาะ
ครับ
ของเรามันเขาไง
ครับ
เราไม่มีทะเล
ครับผม
เรามีแต่ธรรมชาติที่สวยงามไปเกี่ยวกับเรื่องเขาอะไรพวกนี้แต่ทำไมกีฬาทางน้ำมาโผล่ทางนี้ได้อะ
<laughs> ก็คงเช่นเดียวกับว่ายน้ำอะครับก็คือเราแข่งกันในสระ
อืม อื
และแข่งกันในสระนะครับแล้วก็ open water ก็คือเรา
มอืม อืม
ก็คือใช้พื้นฐานของทางเรียบหมดแข่งในทางเรียบหมดนะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่า
ครับ ครับ อืม
จะต้องอยู่ทางภาคใต้อย่างเดียวหรือส่วนที่มีทางทะเลอย่างเดียว
อืมอืมอืม อื
นะครับนักกีฬา
ม
Fin Swimming เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกจังหวัด
ทั่วประเทศเลยนะ
ทุกภาคทุกประเทศ
ขอให้มีสระว่ายน้ำ
ใช่ครับผมเท่านั้นเอง
นั้นลืมหรือว่าลบภาพว่ากีฬาทางน้ำเนี่ยมันต้องแถวชายทะเลเท่านั้นไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
กีฬาเพศนี้เล่นได้ทุกด้วยทั้งประเทศนะฮะ
ถูกต้องครับผม
แล้วคนที่จะเล่นกีฬาเพศนี้ฮะครู
คือเริ่ม
มันมีกำหนดอายุไหมมันมีเรื่องของการต้องมีร่างกายแบบไหนยังไงครับหรือว่าต้องมีพื้นฐานว่ายน้ำด้วยหรือเปล่าอ่ะประเด็น
เอาพื้นฐานก่อนนะครับ
พื้นฐานก่อน
พื้นฐานเนี่ยพื้นฐานว่ายน้ำดีแต่ไม่จำเป็นต้องนักกีฬาไม่จำเป็นต้องไม่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
เบื้องต้นคืออย่างน้อยต้องว่ายน้ำเป็น
เป็นครับอาจจะมาจากหลายสาขากีฬา
โอเค อื
อย่างเช่นไตรกีฬา
ม อืมอืมอืม
วิ่ง นะครับ
โอ้อันนี้ใครที่เป็นสายวิ่งสายไตรเนี่ยอาจจะต้องหันกลับมามองเลยนะ
ใช่ครับผมเพราะว่าการว่ายฟินเนี่ยมันใช้กำลังช่วงตั้งแต่ช่วงเอวลงไปอะครับ
อ่า อ่าอ่า ครับผม
ช่วงขา
อืม
ช่วงหลังช่วงสะโพกช่วงน่อง
อืม อืมอืมอืม
นะครับช่วงปลายเท้าอย่างเงี้ยจะแบบปล่อยฟรีไม่มีการใช้เลยอะครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีกำลังในเรื่องของการวิ่ง
อืม
การไตรกีฬาปั่นจักรยาน
ครับ ครับ
หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีพื้นฐานว่ายน้ำอยู่บ้าง
อืม
นำมาฝึกได้
อ
นะครับเริ่มมาเล่นืได้
มอื
เริ่มตั้งแต่ถ้าได้เด็กเล็กมาเนี่ยในช่วงประมาณ9
ม
ขวบ7 ขวบ9 ขวบขึ้นไปเนี่ยจะยิ่งดี
อืม อืมอืม
จะยิ่งดีเพราะว่าหนึ่งการที่จะสร้างสรีรศาสตร์ในการเคลื่อนไหวร่างกายให้เหมือนปลาโลมาเนี่ยมันจะง่ายกว่าคนที่
อ๋อ
ว่ายน้ำมาว่ายน้ำเนี่ยต้องมาแก้เรื่องเข่า
อืมอืม อ
เพราะนักกีฬาว่ายืน้ำส่วนมากจะเป็นท่าผีเสื้อเนี่ยเขาจะงอเข่า
ม อืมอืม
ซึ่งการว่ายด้วยฟินเนี่ยมันไม่สามารถที่ใช้กำลังจากเข่าอย่างเดียวมันต้องใช้จาก เอวหลังสะโพกน่องโดยเหมือนกับ
อ๋อ
ปลาโลมาจะเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆครับเหมือนลวดสปริงครับมันจะดึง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 อย่างเงี้ยครับลักษณะนั้น
อืมอืม อืม อืม นั่นหมายความว่า ว่ายน้ำพอได้พอละ
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมาปรับรูปแบบ ให้เข้ากับกีฬา Fin Swimming ได้
ใช่ครับ
อย่างนี้น่าจะดีกว่า
ดีกว่าจะมีพื้นฐาน พัฒนาได้สมบูรณ์กว่าเหมือนนักกีฬาของรัสเซีย
อื ม อื
หรือทางยุโรปเนี่ยเข้ามาจากเด็กเล็กๆหมด
ม อืม อืมอืมอืม
นะครับ
อันนั้นหมายถึงว่ากรณีที่เป็นเด็กๆเนาะ
ใช่ครับ
แต่อยากถามครูว่า แล้วมันมีรุ่นอายุไหมคือลักษณะของการที่มีข้อจำกัดเรื่องรุ่นอายุของการแข่งขันหรืออะไรไหมฮะครู
ข้อจำกัดเรื่องอายุนี้ไม่มีนะครับ
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีฮะเริ่มตั้งแต่รุ่น E ซึ่งต่ำกว่า ต่ำกว่า 12 ขวบ นะครับครับ
อืม
ต่ำกว่า 12 ขวบเนี่ยก็ถึง
อืมอืม
7 ขวบที่สองคนเล่นได้นะฮะ
ครับครับครับ
ก็มีการจัดแข่งขันด้วย
อืม
จนไปถึงรุ่น 14 15 นะครับ
อืม
16 17 แล้วก็รุ่น
อืม
18 แล้วก็รุ่น open ไปเลยแล้วก็ไปถึง master ตั้งแต่
อืมอืมอืม
30 จนถึง 70 ก็เล่นได้
อื
ครับแต่จะมีข้อนิดอยู่นิดนึง
มอืมอืม ครับ
สำหรับเด็กที่เริ่ม 16 17 18 เนี่ย
ครับ
เวลาเราไปแข่งเนี่ยถ้าเรามาช้าเนี่ยเราจะไปเจอทีมชาติที่เข้ามาจากเด็กๆและส่วนมากทีมชาติจะอยู่รุ่น
อื ม
16 17 18 เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเริ่มก็ควรจะเริ่มแต่เนิ่นๆ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
จะดีกว่า
กีฬาประเภทนี้เนี่ย นิดหนึ่งก็คือถ้าคนกลุ่มที่เมื่อกี้ครูพูดถึงเรื่องของการที่ถ้ามี พูดง่ายๆคือถ้ามีกำลังขาที่ดีเนี่ย เผลอๆจะโอเคด้วยซ้ำไป ในเรื่องของการที่จะมาเล่นกีฬาประเภทนี้
ครับผม ครับ
ซึ่งผมถึงถามไปถึงเรื่องของอายุด้วยโอเคถ้าเรื่องของการเริ่มต้นกับการสร้างนักกีฬาอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแต่ประเภทที่เขาพร้อมอยู่แล้วอย่างเช่นวัยประมาณสัก10กว่าอย่างเงี้ยนะฮะหรือ 20ที่บางคนซึ่งตอนนี้แน่นอนว่าวงการวิ่งเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราจะมีพวกนี้ค่อนข้างเยอะคือพวกนี้คือเขาวิ่งกันประจำบ่อยๆอย่างเงี้ย
ครับครับ
ไอ้พวกนี้นี่มันสามารถมาเริ่มกับกีฬาประเภทนี้ได้ไหมฮะครู
นำมาเล่นได้เลยครับเข้ามาเล่นได้เลยฮะคือเราจะมาสร้างลักษณะของ
อ๋อ อืม
body position ใหม่
แค่นั้นเองแต่เขามีพื้นฐานที่ดีกันเลยคือเรื่องของกำลังขาที่ดีอยู่แล้ว
แค่นั้นเอง กำลังขาครับกำลังขา
เพราะว่าหัวใจสำคัญเท่าที่ครูที่เท่าที่ฟังครูมาโดยตลอดเนี่ย เรื่องขากำลังขาคือเรื่องสำคัญถูกไหม
กับปอด ครับ ขากับปอด
อ๋อ ปอดด้วยใช่ไหมอ๋อซึ่งแน่นอนถ้าเป็นนักวิ่งมันไม่น่ามีปัญหาเรื่องปอดด้วยนะครูเนาะ
ครับปอดนี่ก็ ใช่เพราะว่าเราไอ้ Fin swimming เนี่ยมันสามารถที่จะกระโดดจาก starting block นะครับ
ครับครับครับ
แล้วดำใต้น้ำเนี่ย
อืม
ไปถึงก่อนถึง 15 เมตรเนี่ยให้โผล่ขึ้นได้
อื
คือมันเกิน
ม
15 เมตรแล้วเพราะว่าปกติก็ดำถึง 50 เมตรได้อยู่แล้ว
อืม
15 เมตรนี่เรื่องจ้อยมากสำหรับการใช้ฟิน
อืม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 
แล้วเวลากลับตัวปุ๊บถ้าปอดแข็งแรงเนี่ยเราไม่ได้แข่งระยะกลาง 200 เมตรหรือระยะยาว
ครับ
400 เมตรเนี่ยปอดแข็งแรงเนี่ยมันจะยิ่งดำได้นานคนที่ปอดไม่แข็งแรงก็จะโผล่เร็ว
อืมอืมอืม
การที่อยู่ streamline ใต้น้ำได้นานก็จะสามารถที่จะทำความเร็วได้เร็วกว่าคนอื่นครับ
อืม
ประมาณนี้ฮะ
คือวันนี้ด้วยความที่เราเริ่มต้นของการคุยเรื่อง Fin Swimming นะครับเดี๋ยวนี้อาจจะต้องบอกกับทาง
ครับ
ผู้ชมนิดนึงแล้วกันว่า มันอาจจะไม่มันต้องมีหลายๆตอนแหละเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่ต้องดูว่าแต่ละท่าเขาเรียกว่าอะไรยังไง
ใช่ ใช่ครับ
นะครับแต่วันนี้ที่อยากคุยก็คืออยากให้ทำความรู้จัก
ครับ
กับกีฬาประเภทนี้ ส่วนการเข้าถึงนะฮะครูเครื่องของการเล่นกีฬาประเภทนี้เนี่ย อุปกรณ์อ่ะพุ่งตรงเนาะ
ครับ
อุปกรณ์แพงไหมมันต้องใช้อ c เซสซอรี่เยอะหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็สถานที่เล่นสถานที่ฝึก มันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ในส่วนของอุปกรณ์นะครับพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยเด็ก
ครับ
ควรจะต้องมีอุปกรณ์เป็นของตัวเอง
อืมอืม
ได้แก่ฟินคู่
อ
ฟินคู่ตัวนี้เนี่ยใช้ฟินที่ทางสมาพันธ์กีฬาดำน้ำโลกรับรอง
ื ม ครับ
CMAS รับรองเลยมีหลายยี่ห้อฮะจะเป็นฟินแข่งเลย
อืม อืม อืม
ได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ต้องกลัวเจ็บเท้าเนาะเพราะว่าเราจะมีตัวถุงเท้าฮะ
อืมอืมอืม อืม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  อืม
ช่วยในการลดการเสียดทานระหว่าง อุ้งเท้ากับตัว ยาง
ครับ
neoprene ของฟินนะฮะ
ครับ อืมอืม
ก็คือ 1 ฟินคู่ 2 ฟินขนาดกลางครับ
ครับ
ฟินขนาดกลางหรือเรียกว่า mini monofin ใบประมาณนี้ครับ
อืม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 
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ 3 ก็คือฟิน training monofin
อืม
เป็นฟินใบใหญ่ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันของจริงนะฮะไปดูของจริงนิดนึง
เดี๋ยวไอ้พวกอุปกรณ์เนี่ยเดี๋ยว
เป็นฟินใบใหญ่
อาจจะบอกนิดนึงว่าอาจจะต้องเป็นตอนสองนะเพราะว่าตอนแรกเราคุยกันเรื่องของข้อมูลภาพกว้างๆก่อน
ครับผม สำห รับราคาเนี่ยก็
อืม
น่าจะประมาณ3อย่างนี้อยู่ประมาณสักหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
หมื่นกว่าบาทก็อยู่ได้แล้วแล้วก็ใช้ไปตลอดจนถึงอายุ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอา
เป็นหมื่นๆชั่วโมงอะครับความทนทานนะฮะ
อ๋อ เออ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 
ครับประมาณนี้ฮะ
อ่ะถ้ามองแล้วนี่ ประโยชน์ที่ได้กับการเล่นด้วยงบประมาณ10,000 กว่าบาทผมว่าพอโอเคนะถ้าพูดถึงนะฮะนะถ้าพูดถึงนะ
ใช่ครับผม ครับผม
ลักษณะของการที่จะเริ่มต้นกับกีฬาประเภทนี้แต่นี่อยากถามต่อด้วยความเป็นกีฬาตอนนี้อะถ้าพูดถึง
ครับผม
Fin Swimming ตัวผมเองเนี่ยผมว่าผมเคยได้ยินคำว่า Fin Swimming มาร่วม10 ปีนะครูแต่ดูเหมือนมันหายหายไปยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกอ่ะ
ครับครับ อ๋อ คือในอดีตที่ผ่านมาฮะ Fin Swimming เนี่ยเคยทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
อืมอืมอืม
ในการแข่งขันซีเกม
ครับ
ที่ประเทศลาวครับ 2552 ครั้งที่ 25 นะครับได้เหรียญทองมานะฮะ3เหรียญทองแล้วก็ที่อินโดนีเซียก็ได้เหรียญทองมาประเภทใบฟินหรือฟินคู่ครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
อืม อืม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  อืม อืม อืม
กีฬา Fin Swimming เนี่ยมันก็ เงียบหายไปสักพักหนึ่ง
เออ
เนื่องจากว่าคณะทำงานของฟินเนี่ย
ครับ
ไม่ได้กระจายออกมาให้ทั่วทุกภูมิภาค
อ๋อเนี่ยก็เนี่ยเดี๋ยวคือพอมาฟังครูตรงนี้แล้วเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้มีข้อจำกัดเพราะอย่างที่พูดเนาะเราเข้าใจว่ากีฬาประเภทแบบเนี้ยมันอาจจะต้องอยู่ในโซนทางใต้ที่มีทะเลหรือทางตะวันออกที่มีน้ำที่มีทะเลแต่ฟังจากนี้แล้วไม่จำเป็นเลย
ครับผม ครับผม ครับ
นั่นหมายความว่ามันสามารถกระจายได้ทั่วประเทศได้เลย
ครับ ก็คือ
ตอนนี้ก็เลยเหมือนว่าก็เลยพยายามอยากจะทำให้กีฬาชนิดนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
จริงๆแล้วทางสมาคมมีนโยบายในการที่จะนำกีฬานี้ให้ทั่วกระจายทุกภาคอีสานภาคเหนือ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ภาคตะวันออกอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อส่งข้อมูลข่าวสารมาแล้วเนี่ยนะครับมันยังไปไม่ถึงอย่างเต็มที่
อื
ทำให้
ม
ผู้คนในพื้นที่เนี่ยยังขาดความสนใจอะฮะ
คือส่วนหนึ่งนี่เป็นเพราะว่ามันขาดบุคลากรได้ไหมครับครู
แต่ ส่วนหนึ่งขาดบุคลากรแล้วก็ส่วนหนึ่งขาด feedback ที่บุคคลจะเข้ามาสนใจเนื่องจากเขาว่ากีฬาฟินเนี่ยมันเป็นกีฬาใหม่นะแล้วมันต้องมีอุปกรณ์เข้ามาผสมและโค้ชฟินเนี่ยก็ไม่มี
อ๋อ อืมอืม อืม อืม
มีแต่โค้ชว่ายน้ำซึ่งโค้ชว่ายน้ำเนี่ยก็จะเดินในสายของว่ายน้ำอย่างเดียว
ใช่ไหม อ่า เอาละครับทีนี้มาถึง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากถามครูเพราะว่าผมมองว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของการเล่นดูเหมือนว่ากีฬาชนิดเนี้ย มันสามารถที่จะพูดง่ายๆเนาะเหมือนมีก้าวกระโดดได้
ครับ
ก็เลยอยากจะถามครูว่า คนที่จะเล่นกีฬาประเภทนี้เนี่ย อนาคตของเขาเองกับการที่จะได้ทั้งการเป็นทีมชาติหรือการที่จะได้รับการส่งเสริมเนี่ย กีฬาประเภทนี้เนี่ยมันมีอนาคตขนาดไหนครับครู
ครับ ก็จริงๆอยากจะเชิญชวนให้คนที่สนใจ
อืม
หรือยังไม่สนใจเนี่ยเข้ามาสนใจกีฬาฟินนะครับ
ครับครับครับ
เนื่องจากกีฬาฟินเนี่ยเวลาเราเป็นนักกีฬาขึ้นมาปุ๊บแล้วทางอย่างว่าทางจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ครับ
ส่งเข้าแข่งเนี่ย
อืม
คือเราส่งเข้าแข่งฟิน ไทยแลนด์ฟินชิงแชมป์แห่งประเทศไทยเลยนะครับ
อื
ส่งเข้าเลยนะครับ
ม คือกีฬาเนี่ยไม่มีขั้นระดับแห่งชาติอะไรพวกนี้เลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีเยาวชนแห่งชาติไม่มีกีฬาแห่งชาตินะครับนะ
อ๋ออ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
ก็คือเมื่อเราในแต่ละปีเนี่ยมันจะมีแมตช์การแข่งขันนะฮะ
อืม
ของสมาคมจัดขึ้น
อืม อืมอืม
เราก็ส่งแข่งส่งแข่งส่งแข่งแล้วปีหนึ่งก็4 ครั้ง
อ
ส่งแข่งนะฮะพอถึงชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยแล้วมีแมตช์ในการแข่งขันซีเกมเนี่ยเขาก็จะใช้ชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายของการคัดนักกีฬา
ืม ครับ อ่าฮะ
เข้าไปเป็นตัวแทน
อ่าฮะ
เพื่อเป็นนักกีฬาทีมชาติ
อ๋อ
โดยที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนนะฮะ
อืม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 
ถ้าคุณเข้าที่หนึ่งในประเภทนั้นได้
อืม อืม
คุณก็ติดทีมชาติ
เป็นตัวแทนทีมชาติแน่นอน
ใช่
เอาแบบย่อๆสั้นๆคือซีเกมที่มีที่เวียดนามเนี่ย ไอ้ทัวร์นาเมนต์ที่จะแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยอีกไม่กี่วันที่ข้างหน้าเนี่ย
ใช่ ครับ
นั่นหมายถึงว่าใครติดเป็นที่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวแทนทีมชาติไทยได้เลย
ติดทีมชาติ ถูกต้องครับ
ไอ้ยะเพราะฉะนั้นอันนี้คือช่องทางที่มันดูแล้วน่าจะสดใสนะ
<laughs> ใช่มันเร็ว
เพราะว่า ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีใครเล่นด้วยใช่ไหมครับครู
ใช่ ก็คือมันขึ้นทางด่วนอ่ะปุ๊บลงเลยครับทีเดียว
<laughs> เออ
แต่ว่าคุณก็ต้องฝึกฝนคุณต้องใช้เวลาฝึกฝน
อันนั้นแน่นอนอันนั้นแน่นอนอันนั้นแน่นอนแต่คู่แข่งมันจะไม่เยอะเท่ากับกีฬาอีกหลายๆประเภท
ครับ ครับ
แล้วในส่วนของการรองรับล่ะอย่างกรณีนักกีฬาระดับเยาวชนที่ แน่นอนผู้ปกครองสงมองว่าเฮ้ยลูกฉันถ้าเล่นแล้วเนี่ยมันมีอนาคตกับการเล่นกีฬาประเภทนี้แบบเข้าสู่มหาลัยอะไรยังไงหรือเปล่าอันนี้มีข้อมูลไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับคือหนึ่งได้เป็นตัวแทนทีมชาติสองได้ทุนการศึกษานะครับ
อืม อืม
สามนะครับสามารถเข้ามหาลัยได้
อืม
portfolio นะครับยื่นได้เลย
ครับผม อ๋อยื่น port ได้เลยเหรอครู
ครับอย่างธรรมศาสตร์เนี่ยเขารับเลย
อ๋อธรรมศาสตร์รับเลยเหรอฮะ
รับเลยนะครับรับเลยเลือกเลยคณะอะไรได้2.5เข้าได้เลยนะครับ
อ๋อ เออ เออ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 
เลือกคณะได้เลยแล้วก็แม่โจ้แล้วก็ทางใต้หลายที่นะครับแล้วเชียงใหม่เราเนี่ย
เออเออ เออเออ เออเออเออ
กำลังจะทำขอทำ MOU กับทางมหาลัยเชียงใหม่
อ๋อเหรอ
สมาคมใช่ก็สมาคมกีฬาดำน้ำ
คือของมชเท่าที่ทราบเนี่ยดูเหมือนเขาจะมีชมรมคล้ายๆกับพวกดำน้ำอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อ
มันจะสอดคล้องกับกีฬาฟินเนื่องจากว่าหนึ่งเขามีอุปกรณ์อยู่แล้วสองมีการ support ในเรื่องของการแข่งขันกีฬาฟินอย่างเช่นตัวถังอะไรพวกนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อื ม
มันจะสามารถที่จะพัฒนากีฬาฟินได้เร็วขึ้นมช
ครับ
ต้องมชก็สนใจเรื่องการพัฒนานักกีฬาตัวเอง
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
เด็กทั่วไปที่เป็นเด็กมัธยมนะครับก็ไป
เออ
portfolio ก็ไปยื่นเข้าได้ประมาณ
นั่นหมายว่าเด็กเหนือเราเองเนี่ยเผลอๆอาจจะไม่ต้องไปเรียนส่วนกลาง
ไม่ต้องแล้วครับ
คุณเล่นกีฬาประเภทนี้
ใช่
คุณอยู่ทางโซนเหนือยื่น
ครับ
port มชได้เลย
ครับครับ
อ่า เป็นบายพาสอย่างหนึ่งทางลัดอย่างหนึ่งเลยเนี่ย
ก็คือ ก็ ใช่ก็คือเกิดใครสนใจเนี่ยปีหน้าเนี่ยฮะสมาคมจะนำกีฬาฟินเนี่ยมาแข่งที่เชียงใหม่ของเรา
โอ้
เพื่อให้เป็นให้ดูนะนักกีฬาทั่วประเทศหรืออาจจะเป็นนานาชาติมาแข่งด้วยซ้ำดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าได้คุยรับปากกันเรียบร้อยแล้ว
อืมอื ม อื
อันนี้ครับ
มอันนี้น่าสนใจมากทีนี้เมื่อกี้ครูพูดถึงเรื่องของการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทย ของเราเองเนี่ยมีนักกีฬาเรือธงไหมครับกับการที่จะต้องนำส่งเข้าสู่การแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้
อ๋อมีครับแต่ยังเป็นการคาดการณ์เฉยๆนะมีครับเรายังไม่สามารถที่จะกำหนดได้แน่ชัด
อืม อืม
เนื่องจากว่า นักของเราเนี่ยเป็นกีฬา
ของเรามีแข่งมีส่งแข่งใช่ไหม
มีส่งแข่งอยู่สี่
ชิงแชมป์ขออนุญาตนิดนึงชิงแชมป์ประเทศไทยตอนนี้จะมีเมื่อไหร่ฮะ
วันที่18 19เสาร์อาทิตย์ที่จะถึง
ธันวานะ
ธันวาครับ
อ๋ออีกสัปดาห์หน้าดิ
ใช่
อ๋อ
ของเราเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเราได้นักกีฬามาช้าแต่ต่อไปเนี่ยถ้าสมมติใครสนใจเนี่ยให้รีบเข้ามาเรียน
อืม อืม อืมอืมอืม
ครับ ประมาณสิ้นปีเนี่ยทุกสิ้นปีจะมีการชิงแชมป์ประเทศไทยทุกครั้ง
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสเรียนก่อน
อืม
ฝึก skill ก่อน
อืมอืมอืม
โอกาสที่เราจะ top มีมาก
อืมอืมอืม
มีมากนะครับ
อ่านี่
โดยเฉพาะเด็กๆเด็กๆนะครับถ้าเข้ามาตั้งแต่10
ครับ
ขวบ11 ขวบ12 ขวบเนี่ย
ครับ
เล่นไปเรื่อยๆโอกาสติดทีมชาติเนี่ยยิ่งสูง
อ๋อ
เพราะว่าตัวเด็ก12 13เนี่ยมัน
อืมอืมอืม
ยังไม่มีใครติดทีมชาติในรุ่นนี้เนาะแต่เราจะขยับไปติดทีมชาติได้แต่16
ครับ
17เนี่ยทีมชาติได้อยู่เยอะ
อืมแล้วที่จะไปแข่งขันแชมป์ประเทศไทยเนี่ย ส่งไปกี่ประเภทอะไรยังไงบ้างครู
มีทั้งหมดส่งไป4ประเภทครับ
สี่ประเภทนะฮะ
ก็คือแต่ละคนเนี่ย แล้วแต่ว่าถนัดด้านไหนส่งทั้งฟินคู่
ครับ เป็นคู่
ท่าฟรีสไตล์นะครับส่งทั้งฟินเดี่ยวผิวน้ำ
ครับ อืม
นะครับส่งทั้งฟินเดี่ยวใต้น้ำ
เออ
แล้วส่งทั้งใต้น้ำดำด้วยถังอากาศ
เออ ที่ครูพูดว่ามันเป็นครั้งแรกที่มีการของประเทศไทยเนี่ยนะฮะแล้วเชียงใหม่มีโอกาสได้ฝึกเนี่ยนะ
ของประเทศไทย ใช่ฮะ ครับผมเพราะเมืองนอกนี่เขาเล่นมาเยอะแล้วครับตัวท็อปสุดของฟินเนี่ยครับ
โอ้ เออ เออ เออเออเออ
แต่บ้านเราเนี่ยไม่มีใครสร้างมันขึ้นมาได้
ครับอ่ะ
เพราะต้องใช้ความรู้เรื่อง scuba diving เข้ามา
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะปิดเบรกด้วยการพูดคุยนะครับเพราะเดี๋ยวเราอาจจะต้องลงไปเพื่อดูถึงเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยอยากให้ครูฝากย้ำถึงช่องทางของการติดต่อกับเราอีกครั้งหนึ่งครับว่าถ้าใครสนใจผู้ปกครองสนใจเด็กๆสนใจ
ครับ ครับผม
ไปติดตามได้ที่ไหนครับครูครับ
อ๋อถ้าหากว่าผู้ปกครองท่านใดนะครับหรือเด็กท่านใดเนี่ยได้ดูเพจHIMSANAMครั้งนี้แล้ว
อืมอืม
สนใจนะครับสามารถติดตามได้ในเพจ Fin Swimming เชียงใหม่ไทยแลนด์นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เข้าไปจะมีข้อมูลต่างๆความรู้ต่างๆให้ศึกษา
ครับ ครับ อืม
นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ย
อ่าอ่า
ได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัส
ครับ
เทคนิคต่างๆของกีฬาฟิน
ครับ
ครับซึ่ง สมมติคนที่เป็นว่ายน้ำอยู่แล้วก็สามารถเข้ามาเล่นกีฬาฟินได้เพราะมันคนละสมาคมเนาะ
อืม อืมอืม
สมาคมว่ายน้ำสมาคมดำน้ำคนสามารถแข่งได้ไม่โดนฟ้องร้องอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ครับครับ
แล้วการที่เข้ามาเล่นกีฬาฟินเนี่ยส่วนมากเด็กที่เล่นกีฬาฟินเสร็จไปแล้วเนี่ย จะมี skill streamline ใต้น้ำหรือเรื่องปอดเนี่ยแข็งแรงไปแข่งขันว่ายน้ำเนี่ยจะดีกว่า
อืม จะดีด้วย
ดีด้วยครับเนี่ยฮะ
เพราะฉะนั้นช่องทางการติดต่อมีชัดเจนแล้วนะฮะว่าผ่านเพจ Facebook นะครับ
Fin Swimming เชียงใหม่ search เข้าไปใน
ฟิน
Google ใน
ครับ
Facebook เจอหมดครับ
ครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวทีมงานคงเอามาลงให้เห็นแล้วนะฮะว่าติดต่อได้ที่ไหนยังไงนะครับแล้วก็สอบถามทาง
ครับผม ครับผมครับผม
inbox ได้นะครับครูแดงคงจะตอบคำถามแล้วก็รวมไปถึงเพื่อที่จะมาลองดูว่าเล่นที่ไหนยังไงเพราะตอนนี้แน่นอนเราอาจจะปักหลักกันที่สนาม700 ปีนะครับแต่ในอนาคตถ้า
ครับผม
MOU กับมช.ได้เผลอๆอาจต้องย้าย
ใช่
ฐานไปฝึกอยู่ที่สนามสระว่ายน้ำรุจิระวงศ์
ใช่ครับเพราะ
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่ง
ครับผมใช่ถูกต้องครับ
ครับผมเอาละครับตอนนี้เราคงจะพักกันในตอนแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ Fin Swimming ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนหน้าครับเราจะไปดูถึงเรื่องของอุปกรณ์ไปดูนักกีฬาของเชียงใหม่ที่เขาจะไปแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยกันเดี๋ยวเรากลับมาในตอนหน้าครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนฮะช่วงท้าย คลิปตรงนี้จะมีการแนะนำนะครับนักกีฬาเชียงใหม่เราที่จะไปแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นใครบ้างน้องๆแต่ละคนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในช่วงท้ายกันครับแต่วันนี้ผมกับคุณแดงลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายอิทธิพัฒน์ขอดแก้วครับ ชื่อเล่นชื่อโบนัส เรียนอยู่ที่โรงเรียนปิ้นครับ ลงรายการ bi-fin 50 เมตร 100 เมตร แล้วก็ surface 50 เมตรครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจิตติพัฒน์จิตมั่นใจธรรม ชื่อเล่นชื่อสังครับ เรียนโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยครับ ลงท่า bi-fin 50 surface 50 IM 100 แล้วก็ apnea 50 ครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงสวรักษ์นะ หนูต้องนางสาวหนูขออีกรอบขออีกรอบ สวัสดีค่ะ นางสาวสวรักษ์นาขุนทศค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องออมสินค่ะ อยู่โรงเรียนวชิราลัยค่ะ ก็รายการที่แข่งนะคะ ก็จะมี bi-fin apnea surface แล้วก็ IM ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพลพีศรีดี มาจากโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย ชื่อเล่นชื่ออินค่ะ รายการที่ลงแข่งมี surface bi-fin แล้วก็ IM ค่ะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ